อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ดีเจมอนเทพจะพา แฟนๆของดีเจมาชมโครงการ เฮงเฮงแลนด์แอนด์เฮาส์ นะฮะตั้งอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับเชิญตามดีเจมาครับ โครงการเฮงเฮงแลนด์แอนด์เฮาส์ครับอันนี้เป็นหน้าบ้าน อันนี้เป็นรั้วนอกบ้านนะครับที่เราได้ปลูกต้นไม้มงคล ไว้ให้เจ้าของบ้านเลยทีเดียวมีต้นเงินต้นทองต้นนาค นะฮะ แล้วก็ขอเชิญข้างในเลยครับ อันนี้เป็นสนามหญ้า หน้าบ้านนะฮะ โครงการเฮงเฮงแลนด์แอนด์เฮาส์ของเราเนี่ย สร้างใน ทรงกล่องสไตล์โมเดิร์นนะฮะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถนะฮะที่จอดรถนั้นสามารถจอดได้ถึงสองคันหน้าบ้านนะฮะแล้วก็มีสนามหญ้า ในรั้วหน้าบ้านนี่ให้ด้วยนะฮะตามผมมาครับตามมาดูห้องนอนนะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะฮะ หรือเรียกว่าห้องโถง ใหญ่มากฮะน่าอยู่นะครับ อันนี้เป็น ห้องนอนที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่ง นะฮะแถบนี้นะครับ เป็นห้องนอนที่สอง นะฮะอันนี้เป็นห้องนอนที่สอง ไม่ได้เปิดไฟไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดนะครับ อันนี้นะครับเป็น ห้องน้ำเรามีสองห้องน้ำ นะฮะเพื่อใช้ในบ้านหลังนี้นะฮะแล้ว นี่เป็นห้องนอนที่สาม นะห้องนอนที่สาม แล้วนี่เป็นห้องครัว นะฮะแล้วก็หลังบ้านนะฮะ มาหลังบ้าน ก็ มีซิงค์ ล้างมือมาให้ด้วยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเรียนให้ ท่านผู้ชมได้ทราบโครงการของเราเนี่ยนะฮะ ที่ตั้งโครงการก็อยู่ที่หมู่ที่หก ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นะฮะเลยทางรถไฟหนองปลิง นะฮะถนนสายนครสวรรค์ไปอำเภอท่าตะโก เลยมาประมาณสักพันเมตรนะฮะก่อนถึงโรงเรียนบ้านช่อกระถิน นะฮะ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามานะ ซอยนี้นะฮะเขาเรียกว่าซอยในเบิ้มนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นเองนะก็จะถึงโครงการเลยนะโครงการนั้นอยู่ตรงกันข้ามกับกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่หก ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ราคานะฮะสำหรับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท นะฮะ ถ้าท่านสนใจก็รีบจองนะฮะ เสน่ห์ของบ้านหลังนี้ นะฮะคือโครงการนี้ เราอยู่แถบบึงบรเพชรที่สำคัญน้ำไม่ท่วม นะที่สำคัญอีกนั้นก็คือรถไฟทางคู่นะฮะนครสวรรค์ไปกรุงเทพ นะฮะจะเปิดให้บริการในไม่ช้านี้ นะฮะตรงนี้นี่จะมีความปลอดภัยมากเลยทีเดียวเราไปกรุงเทพโดยใช้รถไฟทางคู่นี่ไปกลับ สี่ชั่วโมงแล้วมีความปลอดภัยสูง นะถ้าเรารถยนต์ส่วนตัวไป ก็จะใช้เวลาสามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง แล้วความปลอดภัยนั้นต้องระวังอย่างเต็มที่นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาด่วน นะฮะ ตามเบอร์โทรศัพท์ป้ายนะฮะ ป้ายเดี๋ยวจะ ให้ท่านได้ทราบอีกทีว่าจะมีเบอร์ของเจ้าของโครงการมีของคนขาย นะทีมงานขายแล้วก็มีเบอร์ดีเจมอนเทพนะครับสำหรับวันนี้ รีบจองด่วนนะครับนะพาท่านมาชมโครงการดีๆอย่างนี้เฮงเฮงแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ